สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Elife Ebiz ครับเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง Ebiz Channel กับรายการที่จะพาท่านผู้ชม ไปพบกับความทันสมัยบนโลกของอินเทอร์เน็ต เพื่อชิงความได้เปรียบรู้เท่าทัน ลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพในการแข่งขันทางธุรกิจด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ ผมกิติชัยเจือจันทร์พิพัฒน์และคุณชิธรรมคำวิเศษผู้ดำเนินรายการ สวัสดีครับคุณชิธรรม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เรื่องของแอปพลิเคชันนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำแอปพลิเคชันของ iPhone
ครับ
มี 2 ตัวด้วยกันหนึ่งก็คือเรื่องของASTV ผู้จัดการ
ครับ
ก็คือจะมาแนะนำเรื่องของแอปพลิเคชันในการใช้งานดูข่าวต่างๆ และที่สำคัญคือรู้สึกมีมุกใหม่ขึ้นมา สามารถที่จะ
ให้ iPhone อ่านออกเสียงให้ฟังได้นั่ง
ออกเสียงเลยนะ
เวลานั่ง
คือเรานั่งหลับตาสบายๆแต่มีคนอ่านข่าวให้เราฟัง
แล้วก็ฟังข่าวไป ครับ
ซึ่งเห็นว่าเป็นเจ้าแรกเลยที่มีระบบนี้ขึ้นมา
ในประเทศไทยนะ
ครับ
ในระดับโลกก็น่าจะเหมือนกันนะผมว่านะ
เป็นเทคโนโลยี Text to Speech
ใช่
คล้ายๆ Siri นะคล้ายๆ Siri แล้วก็แอปอีกตัวหนึ่งเป็นเกี่ยวกับแฟนๆที่ชอบดูละครหลังข่าวปกติการดูละครหลังข่าวถ้าต้องการที่จะไปดูย้อนหลังหรือดูล่วงหน้าก็ต้องซื้อหนังสือพิมพ์เป็น paper เป็นกระดาษไปหาซื้อหนังสือพิมพ์มา
ใช่ ครับ อืม ไม่ก็ซื้อเป็น magazine
บางครั้งมันหาไม่ได้
ไปอ่าน
ตอนนี้คือใช้ iPhone เนี่ยโหลด
ครับ
แล้วก็ดูผ่าน iPhone ได้เลย
อืม
มีย้อนหลัง มีทุกเรื่อง
ครับ
มีทั้งคลิปข่าวมีภาพแกลเลอรี่ของดาราที่ชื่นชอบ
ไม่ใช่ iPhone อย่างเดียวได้ทุก BlackBerry ก็ได้
อ๋อ Android ก็ได้
Android ก็ได้นะครับ ก็ให้ ดูละครกันสนุกไปเลย
จุใจไปเลย ครบทีมเลย
<laughs> มีทั้งบทประพันธ์ด้วย มีทั้งบทละคร
เพราะต้องแบ่งแยกกันสองอย่าง
มีเรื่องย่อนะครับ แล้วมี แชร์ให้เพื่อนๆ
ถูกใจแชร์
ผ่าน Facebook Twitter ได้อีก
ผ่านไปให้ Facebook ด้วย
ครับ ซึ่งทั้งสองแอปนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมมาพบกับผู้ที่รับผิดชอบพัฒนากันเลยนะครับ
ครับ
รับรองท่านผู้ชมทุกท่านจะต้องรักแอปนี้และพกพาไปในทุกที่กับท่านผู้ฟังทุกท่าน
ครับ
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม
ครับ
จะอ่านข่าวติดตามข่าวแบบรวดเร็ว หรือจะเป็นความบันเทิง
ดูข่าวจบปุ๊บต่อด้วยละครเลย
ส่วนตัว ครับ
สองอย่างเลยครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับพบกันครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ
Sorry for Party rocking.
ก่อนหน้านี้นอกจากเราจะได้เห็นดีไซน์จักรยานที่มีรูปร่างแปลกๆเรื่อยมาจนถึงจักรยานไฮบริดที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าช่วยปั่นให้แทนเวลาเมื่อยแล้ว เชื่อว่า Lexibo Handtread Velo จะเป็นจักรยานอีกสายพันธุ์หนึ่งที่คุณผู้ชมต้องไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างแน่นอนค่ะ แม้รูปลักษณ์ภายนอกจะดูไม่แตกต่างจากจักรยานทั่วไป แต่ความจริงมันเป็นจักรยานที่ผู้ขี่สามารถใช้ทั้งมือและก็เท้าช่วยกันปั่นได้ค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าไอเดียนี้จะช่วยให้การปั่นจักรยานของคุณง่ายหรือว่ายากขึ้นกว่าเดิมกันแน่ แต่รับรองในความแตกต่างที่เมื่อคุณนำมันออกมาปั่นบนท้องถนน เป็นต้องถูกสายตาจับจ้องอย่างแน่นอน Lexibo Handtread Velo จักรยานจากบริษัทผู้ผลิตในสวิตได้พัฒนาระบบขาถีบแบบใหม่ ที่สามารถใช้แฮนด์ของจักรยานในการร่วมปั่นล้อของจักรยานไปพร้อมๆกับขาของคุณได้ เรียกได้ว่าปั่นจักรยานคันนี้เป็นประจำทั้งขาและแขนของคุณจะแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนค่ะ อาจจะฟังดูตลกอยู่นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าข้อเท็จจริงที่เห็นจากคลิปวิดีโอสาธิตการใช้งานก็คือ คุณยังสามารถใช้แฮนด์ในการปั่นจักรยานไปได้ พร้อมกับการควบคุมทิศทางการเคลื่อนไหวที่ใช้กับจักรยานทั่วไปได้เช่นเดียวกันค่ะ Lexibo Handtread Velo มี 2 เวอร์ชันให้ผู้สนใจเลือกสั่งซื้อไปออกกำลังกายพร้อมๆกับการซิ่งบนถนนพื้นราบและทางชัน โดยเวอร์ชันขนาดล้อ 26 นิ้วจะมีราคาอยู่ที่ 2,600 เหรียญ หรือประมาณ 82,500 บาท ส่วนอีกเวอร์ชันหนึ่งจะมีขนาดของล้อใหญ่กว่าคือ 29 นิ้ว สนนราคานั้นอยู่ที่ 2,900 เหรียญ หรือประมาณ 92,000 บาทค่ะ